สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีมังกรนะคะ ประจำเดือน ธันวาคม 2567 นะ เดือนแห่งสิ้นปี 67 เนาะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราถึง 12 กุมภาพันธ์ และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 20 มกราคมนะคะ สามารถ รับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ แม่หมอเตือนภัยพิบัติที่ Facebook นะคะ Facebook นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์เป็นหลักนะ ใน YouTube ก็มีขึ้นให้เป็นบางช่วงเท่านั้นนะคะ เรามาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีมังกร ในเดือนธันวาคมนี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะ <coughs> ดูสิ จะสิ้นปีแล้ว เดือนสุดท้ายของปี 67 มีเรื่องราวอะไรใหม่ๆไหมThe Death The Death เนี่ยเป็นไพ่ที่สำหรับแม่หมอแล้วมันไม่ได้น่ากลัวนะ มันไม่ได้หมายถึงว่าความตายอ่ะ มันอาจจะหมายถึงว่าจบวิบากกรรมเก่า มันอาจจะหมายถึงว่าเชื้อโรคตาย อาการป่วยอ่ะ อาการเจ็บป่วยอ่ะ จบสิ้นแล้ว มันเป็นลักษณะบ่งบอกถึงความทุกข์ระทมของขมขื่น ที่คุณได้รับมาอย่างยาวนานนะจะ3ปี 5ปี 7ปี 10ปีก็แล้วแต่ มันบ่งบอกว่า ในอดีตที่ผ่านมาคุณต้องทุกข์ระทมขมขื่นกับ เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเรื่องเดียวหรือ2เรื่อง อาจจะทุกข์เพราะเพื่อนเพราะงานเพราะอะไรก็แล้วแต่ หรือคู่ครองคนรักก็ได้ เรื่องเงินทองเรื่องสุขภาพก็ได้ แต่เวลาที่ The Death ขึ้นน่ะ มันเหมือนกับว่า เอ้ย มันส่วนหนึ่งอ่ะ มันเป็นวิบากกรรมเก่าของคุณที่ คุณจำจะต้องเจอเพื่อที่คุณจะต้อง ชดใช้อ่ะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องตายนะ ไม่ใช่ เพราะคุณดูแบบว่ามันยังมีเด็ก ที่นั่งอยู่เห็นปะ มันคือการเกิดใหม่อ่ะ การตายแล้วเกิดใหม่ แต่ไม่ใช่หมายถึงชีวิตตาย หมายถึงปัญหาตาย ความทุกข์ระทมตาย บ่วงกรรมจบนะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบนั้น โอ้โหตามด้วย The Sun เลยโอ้ยสบายสบาย2ใบพอแล้วบอก <laughs> แค่2ใบก็ดีดีแล้วอ่ะมันเหมือนกับ จบวิบากกรรมเก่า ทั้งปวงแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นหลายๆคนนะ แม่หมออยากจะบอกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของโรคบางโรคที่มันเป็นเกี่ยวกับความเรื้อรังแล้วมันเป็นโรคกรรมเก่าของคุณโรคเกี่ยวกับกระดูกอาการร้อนในปวดหัวปวดกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะส่งผลต่อเนื่องนะแต่ถ้าถามว่าใครที่ปวดแบบมาเรื่อยๆเนาะคุณมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นนะ The Sun มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้น ถ้าใครก่อนหน้านั้น ต้องสูญสิ้นในเรื่องของการงานก็ดี อาจจะโดนภัยพิบัติมาโดนคนกลั่นแกล้งมาโดนคนโกงมา อะไรก็แล้วแต่น่ะแต่ คำว่า The Sun มาเนี่ยคุณไม่ต้องท้อแท้นะ ลุกขึ้นมาค่ะ มันล้มแล้วก็คือล้มชีวิตล้มกับลุกอะค่ะก็เหมือนเด็กที่เกิดแล้วอะ เกิดแล้วกว่าเขาจะยืนได้อะกว่าจะเดินได้คุณถามเด็กทารกหนึ่งคนว่า เขาต้องล้มกี่ครั้งอะเขาถึงจะลุกยืนได้ก็ถามตัวคุณเองนะว่าคุณก็ผ่านเด็กทารกมาเรียบร้อยแล้วไงเพียงแต่จำไม่ได้เฉยๆปะ เนี่ย ชีวิตนี้ก็เหมือนกันนะต่อให้คุณล้มคุณก็ลุกขึ้นมาค่ะเพราะว่า The Sun มันมาปรากฏมันหมายความว่าฟ้าสีทองผ่องอำไพสำหรับคุณน่ะ ชีวิตคุณจะได้ตั้งต้นใหม่ ชีวิตคุณจะได้ฉายแสงเจิดจรัสชีวิตเงาแห่งความมืดได้เคลื่อนออกจากชีวิตคุณแล้วนะคะคุณจะได้พบกับแสงสว่างได้พบกับคนที่เขาจะมาอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณหรือถ้าคุณทำงานอะไรเกี่ยวกับบนโลกโซเชียลเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะเด่นจะดัง ถ้าอดีตคุณเคยเป็นคนเด่นดังแล้วมันสูญเสียตรงนั้นไปเนี่ยในเดือนเนี้ยคุณมีเกณฑ์จะได้ยศศักดิ์อำนาจเงินทองชื่อเสียงตรงนั้นกลับคืนมาใหม่ อดีตใครเคยทำลายชื่อเสียงคุณคุณจะได้ชื่อเสียงกลับคืนมาใครเคยทำลายตำแหน่งคุณคุณจะได้ตำแหน่งกลับคืนมา ใครเคยเจ็บป่วยจนแบบโอ้โหทุกข์ระทมขมขื่นเหลือเกินทั้งป่วยร่างกายป่วยทางใจในเดือนเนี้ย สุขภาพคุณจะดีขึ้น นะคะดีขึ้น แต่เขาบอกว่าด้วยคุณอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะบางครั้งคุณ เขาบอกว่าปัญหาและความทุกข์ที่ผ่านมาบางทีมันอาจจะเกิดจากสภาวะอารมณ์ความอีโก้ความหยิ่งความตรง ความอารมณ์มุทะลุของคุณเองนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเอ้ยลองย้อนอดีตไปว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันที่มันสร้างวิบากกรรมความทุกข์ให้คุณมายาวนานเนี่ย ส่วนหนึ่งมันเกิดจากตัวคุณเองไหมเราค่อยๆวิเคราะห์แยกแยะปัญหานะคะอย่ามัวแต่ทุกข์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 ฉันทุกข์เหลือเกินอ่ะไม่ต้องอย่างนั้นมองว่า เหตุที่ทำให้เราทุกข์นั้นมันคืออะไร ถ้าเหตุแห่งความทุกข์หรือเหตุแห่งปัญหานั้นส่วนหนึ่งมันเกิดจากตัวของคุณอารมณ์คุณวาจาคุณ ความอีโก้ของคุณก็แล้วแต่นะคุณก็ต้องปรับแก้ที่ตัวคุณเองไงเพื่อที่ว่ามันจะไม่ไปซ้ำรอยในอดีตอีกถูกไหมคะ คือเราทำจิตให้มันนิ่งๆอ่ะแล้วมองย้อนไปในอดีตนะคะว่าสิ่งที่มันทำให้คุณเป็น The Death มายาวนานน่ะ สาเหตุมันคืออะไรแล้วคุณก็ไปค้นหาเหตุตรงนั้นแล้วก็ไปดับที่เหตุตรงนั้นนะคะในอนาคตคุณก็จะได้ไม่ต้องวนกลับไปเจอ The Death อีกไงถูกป่ะ ใครที่ทำเกี่ยวกับ แวดวงสายการบันเทิงนะ ดารานักร้องนักแสดงศิลปินนักออกแบบเกี่ยวกับ art ติดๆน่ะคุณมีเกณฑ์จะได้ รุ่งโรจน์นะคะรุ่งโรจน์แบบโกอินเตอร์ได้นะคะใครที่รับราชการแม่หมอมองว่าคุณก็มีเกณฑ์จะได้มีตำแหน่งอะเลื่อนยศศักดิ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ โอ้ย8ถ้วยมามีเกณฑ์จะโยกย้ายอีกแล้วนะคะ บางครั้ง การที่คุณอยู่จุดเดิมๆอ่ะถ้าจุดเดิมๆมันมี ผีสางเยอะถ้าบ้านที่คุณอยู่ สถานที่ที่คุณอยู่มันมีแหล่งเป็นแบบป่าช้าเก่าสุสานเก่าเนี่ย คุณไปอยู่เนี่ยต่อให้คุณเป็นคนดีมีศีลน่ะผีมันลุมคุณน่ะ เหมือนกับถ้าคุณไปอยู่กับขอทานน่ะ แล้วขอทานลุมคุณเป็นร้อยๆคนน่ะทุกๆวันน่ะแล้วคุณต้องแจกเงินให้ขอทานทุกๆวันน่ะคุณจะสามารถแจกได้ทุกวันปะ ก็ไม่เนาะมันก็จะดึงให้คุณแบบ คอยแบบหนักหน่วงไปด้วยเหมือนกันแต่อันนี้เพียงแค่เป็นสิ่งที่อีกภพหนึ่งที่เขาจากไปแล้วเป็นอีกภพหนึ่งที่คุณมองไม่เห็นแต่มันก็มีอิทธิพลที่ทำให้ชะตาของคุณโดนบดบังได้ไง ทำอะไรมันก็มีแต่ปัญหาเขาบอกว่าเอ้ยบางครั้งอ่ะ ถ้าที่ที่อยู่ตรงนั้นอ่ะมันสถานที่มันไม่ดี ทั้งในสิ่งที่มองไม่เห็นปิดกั้นดวงชะตาคุณ ทั้งผู้คนถ้ามันมีแต่คนที่มันมีกิเลสมีแต่ผู้ผีวิญญาณในเรื่องของคนด้วยนะคะ เยอะคุณก็ย้ายค่ะบางทีย้ายแล้วชีวิตเปลี่ยนเลยนะบางคนแค่ย้ายถิ่น จากประเทศหนึ่งข้ามทะเลไปอีกประเทศหนึ่ง ชีวิต พลิกชะตาใหม่ได้เลยนะคะ อย่างโรคภัยไข้เจ็บอาจจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยอย่างแม่หมอเนี่ย สมัยแต่ก่อนอยู่เชียงใหม่นะอู้ป่วยเป็นภูมิแพ้ป่วยเป็นไมเกรนป่วยเป็นอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย พอไปอยู่กรุงเทพปุ๊บนะไอ้โรคเหล่านี้มันหายไปปลิดทิ้งเลยนะแต่มันก็ได้โรคอื่นมาแทน <laughs> พอโรคอื่นมาแทนกลับมาอยู่เชียงใหม่ไอ้โรคนั้นก็หาย บางทีการย้ายถิ่นอ่ะมันก็สามารถช่วยได้นะ แม่หมอมองว่าเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายถิ่นฐานอีกครั้งหนึ่งนะคะบางคนอาจจะเป็นลักษณะจำที่จะออกจากตรงนั้นคุณอาจจะเจอเรื่องทุกข์ระทมอ่ะ แล้วคุณรู้สึกว่า ไม่อยากอยู่ตรงนั้นนะมีแต่คนอยากมีอยากได้มีแต่คนมีกิเลสไหมคุณมีความรู้สึกว่าไม่เอาละ ใครอยากได้อะไรก็เอาไปเกิดมาฉันเป็นผู้ให้ผู้เสียสละฉันก็เสียสละบางคนอาจจะ ผันตัวเองไปสู่การปลีกวิเวกเลยก็ได้นะคะถ้าเช่นนั้นก็อนุโมทนาบุญกับคุณนะคะถ้าคุณหันเข้าสู่การปลีกวิเวกหันเข้าสู่ทางธรรม หนึ่งถ้วยมา บางคนถ้าไม่ได้ปีกวิเวกนะคะยังอยู่ในโลกทางโลกไม่ได้เข้าสู่ทางธรรมอ่ะ แม่หมอมองว่าการย้ายที่ใหม่ของคุณในรอบนี้คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ชีวิตของคุณน่ะ อาจจะปลอดภัยโดยเฉพาะเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นและผู้คนที่ไม่ดีกับคุณรวมถึงสุขภาพของคุณน่ะ มันอาจจะ ดีขึ้นมาได้นะคะค่อยๆดีขึ้นมาได้คุณจะได้เจอผู้คนที่ดีผู้คนที่จริงใจที่อยู่อาศัยที่มันอยู่แล้วปลอดภัยอยู่แล้วรู้สึกมีความสุขอ่ะไอ้ที่ที่คุณอยู่ตอนเนี้ย มันเป็น The Death กับ Hanged Man อ่ะแม่หมอก็แม่หมอก็ไม่อยู่แล้วค่ะถ้าเจอแบบเนี้ยแพ็คกระเป๋าแล้วจอระลีดีกว่าบนโลกใบนี้มีที่ให้อยู่ตั้งเยอะตั้งแยะไม่มีใครมัดขาเราไว้เราไม่จำเป็นต้องอยู่ในที่ที่อย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณย้ายแล้วมันได้หนึ่งถ้วยคุณได้ชีวิตที่ดี นะหลายๆคนเนี่ยในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ ได้พบรัก ครั้งใหม่คุณอาจจะจบในรักเก่าอาจจะเป็นคนที่เคยหย่าร้างแล้ว แล้วก็ ความรักมันมีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่นอะ มันเหมือนมาถึงจุดที่คุณมีความรู้สึกว่าปล่อยไปเถอะฉันไม่เอาละ เขาเรียกว่าค้นพบคุณค่าของตัวเองแล้วอะเราไม่จำเป็นต้องอยู่เป็นทุกข์เพื่อเขาอีกแล้วแต่เราเดินออกหาชีวิตใหม่เพื่อความสุขของตัวเราเองได้เขาเรียกว่าค้นพบสัจธรรมของชีวิต ดังนั้นในเดือนนี้คุณก็อาจจะเลือกที่จะ ออกจากความรักที่มันร้าวฉานความรักที่มันอึดอัดความรักที่มันถูกผูกพันธนาการเอาไว้ให้ทุกข์มานานนะคะ เดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้พบรักใหม่ด้วยนะ รักของคุณอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะคืออาจจะเกิดจากการที่คุณย้ายที่ใหม่แล้วคุณเจอคนใหม่หรือคุณอาจจะ ตัดสินใจจบจากคนเก่าที่เป็นคู่ทุกข์แล้วเดินทางไปอยู่กับคนใหม่ ก็ได้นะคะคู่ของคุณน่าจะเป็นคนที่มียศศักดิ์มีชื่อเสียงแหละนะหมอว่า ถ้าคุณ ตกงานแล้วคุณไม่รู้จะทำมาหากินอะไรเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณทำเกี่ยวกับเครื่องดื่มอาหาร เครื่องดื่มอาหารน่าจะถูกโฉลกได้นะคะลองทำดูแต่ในที่นี้ เรื่องของ การงานถ้าทำธุรกิจส่วนตัวคุณก็ผันเข้าสู่โลกโซเชียลเยอะๆนะคะ เพราะโลกโซเชียลคือประตูแห่งหน้าร้านของคุณที่คนทั้งโลกจะเห็น สินค้าของคุณได้นะคะแล้วจะทำให้คุณสามารถ ขายของได้นะแล้วถ้าคุณขายของแม่หมอเชื่อว่ามันจะขายได้ดี สี่ถ้วยกรณีที่ หลายๆคนอ่ะอาจจะยังลังเลใจเนาะจะไปดีไม่ไปดีทั้งนี้แล้วคุณจะต้องคิดอะค่ะคิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือเรื่องของการงานนะคุณอาจจะยังรู้สึกไม่กล้าที่จะ ที่จะเริ่มต้นตัวเองใหม่ กลัวจะไปไม่รอดใช่ปะถ้าคุณเป็นเรื่องของการงาน ถ้าคุณยังรู้สึกว่ากลัวจะไปไม่รอด ทำงานธุรกิจควบคู่กันไปก่อนนะคะ ธุรกิจส่วนตัวจนกระทั่งธุรกิจส่วนตัวคุณมั่นคงแล้ว คุณค่อยออกนะคะ กอดงานแน่นๆนะ เศรษฐกิจปีหน้าดิ่งกว่านี้อีกนะ เยอะด้วย ในเรื่องของความรัก บางทีคุณอาจจะรู้สึกยังลังเลใจ ตัดสินใจไม่ถูก ฉันจะไปดี จะไปกับคนใหม่ หรือฉันจะฝืนอยู่กับคนเก่าด้วยเหตุผลอะไรของคุณไม่รู้ ที่คุณจำยอมจะต้องอยู่ตรงนั้นอะ แต่ถ้าที่ตามหน้าไพ่เหมือนกับว่าที่สุดแล้วแม่หมอมองว่าคุณจะตัดสินใจเลือกรักครั้งใหม่นะคะ แต่ถ้า คุณเป็นคนที่มีคนให้มาเลือกหลายคนเหลือเกินเนี่ยนะ คุณก็เลือกเอาสักคนหนึ่งนะคะ บางครั้ง เลือกเอาสักคนหนึ่งอะค่ะ เลือกคนที่ เขารักคุณ อย่าเลือกคนที่คุณรักเขา <laughs> คุณก็ต้องรักเขาบ้างแหละ แต่เน้นให้เขารักคุณ เพราะถ้าคุณเลือกคนที่เขารักคุณ เขาจะดูแลคุณ เขาจะเอาใจใส่คุณ ถ้าคุณเลือกคนที่คุณรักเขา คุณต้องดูแลเขาเอาใจใส่เขา ซึ่งเขาอาจจะไม่รักคุณก็ได้ เนอะเขาบอกว่ารักตัวเอง 50 รักเขา 50 นะ เดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นงานใหม่เห็นไหมได้เริ่มต้นความรักใหม่เห็นไหมคะ 1ไม้เท้ากับ1ถ้วยขึ้นมาเต็มๆเนี่ย มันได้สลัด บ่วงกรรมสลัดความทุกข์ระทมขมขื่นนะคะ ได้เป็นเดือนแห่งการตัดสินใจที่จะเริ่มชีวิตใหม่นะ 5 เหรียญ บางคนแบบ ยังไงดีล่ะ โดนโกงเงิน มีแต่รายจ่าย มีแต่ปัญหาเรื่องการเงิน มีแต่ภาระที่ต้องแบกคุณรอบทิศอ่ะ เอาเงินทำเงินแทบตาย เอาไปให้สามี เอาไปให้ภรรยา สามีภรรยาเอาไปเลี้ยงอีกคนนึง เฮ้ย อย่างนั้นอ่ะ ถ้าเป็นแม่หมอนี่นะ จัดแพ็คกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วโยนตุบเอาไว้นอกประตูเนี่ยกระเด็นทั้งคนออกไปให้หมดเลย ไม่ต้องไปเลี้ยงเขาอะค่ะ เลี้ยงตัวเองให้มันรอดดีกว่า เนอะ อันนี้ก็อยู่ที่คนตัดสินใจนะคะ ถ้าคนเราจิตใจเข้มแข็งเราจะรู้ว่าคุณสามารถยืนด้วยลำแข้งและความสามารถของคุณได้นะ การเงินการทองเดือนนี้เขาบอกว่าอย่างน้อยคุณต้องระมัดระวังคนที่ เจตนาจะเข้ามาหลอกลวงคุณนะ ถ้าใครชวนคุณลงทุนอะไรในเดือนนี้แม่หมอยังไม่แนะนำนะคะ ดูทิศทางดูคนก่อนนะคะ ด้วยไพ่มันประกบแบบว่าทั้งแฮงแมนแล้วก็เดอะเดทนามมาเนี้ย มันอาจจะมีคนเจตนาที่จะมาหลอกให้คุณสูญเงินก็ได้ ดังนั้นถ้าคุณจะลงทุนอะไรแนะนำว่า ทำด้วยตัวเองจะดีกว่า แล้วถ้าคุณจะลงทุนอะไรก็อย่าลงทุนอะไรที่มันหนักๆหรือเป็นก้อนใหญ่นะคะ ทำอะไรบนโลกโซเชียลการไลฟ์สดเนี้ยไม่ต้องลงทุนอะไรเลย จะไลฟ์สดเสื้อผ้าคุณก็ไม่ต้องซื้อเยอะ ไปซื้อแบบไอ้ที่มันขายส่งอ่ะ ซื้อมา3ตัว ขายส่ง3ตัว6ตัวเงี้ยซื้อมาสัก 4-5 แบบ ตั้งสักราวหนึ่งไลฟ์สดขายได้ละ พอได้เงินมาคุณก็ ไปซื้ออันใหม่มา เพราะเสื้อผ้าเนี่ยมันแฟชั่นเสื้อผ้าเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆถูกป่ะ มันมีออกใหม่เรื่อยๆ คุณก็ไม่ต้องตุนสต็อกเยอะไง จะดีกว่าเนาะแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องลงทุนหนัก อันนี้แนะนำเรื่องของอันนี้ให้นะ จะขายของกินขายน้ำขายอะไรก็เปิดไลฟ์สดไปเลยค่ะนะ คุณก็จะได้เงินได้ทองมา ระวังการลงทุนนะคะระวังเรื่องของเงินทองให้ระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะ บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดคุณมีอำนาจขึ้นมาหรือมีชื่อเสียงหรือทำอะไรแล้วมันได้เงินได้ทองเข้ามาเนี่ยคนที่จะจ้องเอาจากคุณน่ะมันก็จะมี ดังนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังตรงนี้นะคะนี่เขาก็เตือนมา9ดาบ10เหรียญ The Chariot คุณเป็นคนที่มีภาระทางครอบครัวเยอะเนาะ เป็นคนที่แบบชีวิตไม่เคยมีอิสระอะไรเลยอะคือบนพื้นฐานชีวิตคุณเหมือนต้องแบกรับครอบครัวตลอดเวลา แต่รอบนี้แม่หมอมองว่าคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยมันหมดหน้าที่ของคุณแล้วแหละมันหมดเวลา แล้วคนทุกคนที่คุณดูแลเขาคงจะยืนด้วยลำแข้งของเขาเองได้แล้วอะคุณอาจจะตัดสินใจเลือกต่อจากเนี้ยเลือกอะไรที่มันเป็นชีวิตใหม่ของคุณเองจริงๆอะค่ะทำเพื่อตัวคุณเองบ้างอะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะแม่หมอมองว่าอย่างนั้น ถ้าคุณเป็นคนที่ขี้เครียด ขี้กังวล หรือเฉพาะเครียดเรื่องครอบครัวและคนรอบทิศ อย่าไปเครียดมาเลยค่ะต่อให้คุณเครียดเป็นซึมเศร้าเป็นแพนิคมันก็ไม่มีใครมาสงสารคุณ มันก็ไม่มีใครมาเห็นใจคุณอะสู้รักตัวเองดีกว่านะทำตัวเองให้หลั่นล้าอย่าให้ความเครียด บั่นทอนสุขภาพของคุณนะคะ <coughs> ความอิจฉาริษยาจากผู้คนอ่ะมันมีอยู่แล้วแหละเราอย่าไปสนใจอ่ะคือคุณเป็นคนที่บางทีอาจจะเป็นคนที่จิตอ่อนไหวอ่ะ ใครพูดคำหนึ่งคุณก็เอามาคิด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 ใครว่าคำหนึ่งคุณก็เอามาคิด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 บ้าพอดี <laughs> แม่บอกว่าคิดมันเข้าไป ใครจะพูดอะไรก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะคะไม่มีใครประสงค์ดีกับเราเต็มร้อย เราก็ไม่จำเป็นต้องไปให้ค่ากับคนเหล่านั้นนะ เดี๋ยวขอดูไพ่พระพิฆเนศสักหน่อยหนึ่งนะอยากจะแนะนำอะไรคุณหน่อยหนึ่งไหม เท่าที่ดูหน้าไพ่แล้วการเดินทางการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายไม่ว่าจะเป็นโยกย้ายงานการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักการติดตามคนรักไปต่างถิ่นแดนไกลล้วนแล้วแต่เป็นการเปลี่ยนชีวิตของคุณใหม่นะคะ ใครจะเริ่มธุรกิจใหม่ๆในเดือนนี้เริ่มได้เลยนะ แต่คุณต้องเป็นคนไม่ ขี้คิดมากอะขี้เครียดขี้กังวลเกินนะคะอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันเกิดแต่พรุ่งนี้ฟ้าจะถล่มดินจะทลายก็ช่างมันฟ้าถล่มมันก็ ตายพร้อมๆกันเยอะแยะค่ะ <laughs> มีเพื่อนตายเยอะไม่ต้องไปซีเรียสอะค่ะ นะ ถ้ามันจะอดตายมันก็เป็นไงอะก็หมดกรรมชาติภพหนึ่งแค่นั้นไม่ต้องไปฆ่าตัวตายหรอก ฆ่าตัวตายก็เป็นบ่วงกรรมเอง500ชาติหนักเข้าไปอีกเนาะ ใครมันพูดไม่ดีก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาค่ะ อย่าไปใส่ใจกับคำพูดของคนเยอะ องค์ท่านบอกว่าเนี่ยความสำเร็จจะมาเยือนนะอะไรที่คุณทำเอาไว้แล้วคุณตั้งเป้าที่จะทำถ้าคุณตั้งเป้าอยากจะเริ่มธุรกิจใหม่เนี่ยหนึ่งไม้เท้ามาเนี่ยจะเริ่มธุรกิจ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถทำได้เลย มุ่งมั่นแล้วก็ทำไปนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งเป้าเอาไว้ในสิ่งที่คุณเริ่มต้นในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักก็ดี <coughs> หรือว่าการงานก็ได้นะคะ ถ้าคุณกลัวว่าเอ้ย <coughs> ขออภัยค่ะถ้าคุณกลัวว่า จะมีคนน่ะทำร้ายคุณไหมคุณไม่ต้องกังวลคุณแค่มีศีลอยู่ในตัวระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนี่ย protection เขาจะปกป้องคุณนะ องค์พระพิฆเนศเขาจะดูแลปกป้องคุณให้คุณอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ดังนั้นคุณก็แค่ ให้เป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรม แล้วก็ ทำงานในสิ่งที่คุณอยากจะทำย้ายไปอยู่ตรงไหนแล้วคุณรู้สึกว่าดีก็ย้ายไปเลยค่ะ <coughs> ถ้ามีรักครั้งใหม่แล้วคุณพิจารณาว่าเอ้ยคนคนนี้มันดีกว่าคนเดิมแหละคุณได้ปลดวิบากกรรมความทุกข์ระทมขมขื่นได้เนี่ยคุณก็ตัดสินใจได้เลยค่ะเริ่มรักครั้งใหม่ได้เลยเพราะรักครั้งใหม่ของคุณอ่ะมันเป็น หนึ่งถ้วยอ่ะมันเป็นรักที่ดีนะคะ เดี๋ยวแม่หมอดูในเรื่องของความรักให้คุณสักหน่อยนะ เอาเป็นว่าองค์พระพิฆเนศบอกว่าคุณตั้งใจอยากจะทำอะไรในเดือนนี้เฮ้ยลุยเลยทำเลยวางแผนตัดสินใจแล้วทำเลยค่ะ แต่ทำอะไรอย่าลงทุนหนักจนเกินไปเผื่อเหลือเผื่อขาด 50-50 นะ ความสำเร็จจะมาเยือนคุณคุณไม่ต้องกลัวว่าใครจะอิจฉาแล้วทำร้ายคุณน่ะถ้าคุณเป็นคนดีเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงก็คุ้มครองคุณนะให้คุณปลอดภัยทีนี้มาดูในเรื่องของความรักให้คุณสักนิดหนึ่งนะ เอาเครื่องการ์ดมาดูให้คุณสักหน่อย บางคนตัดสินใจในเรื่องของความรักไม่ได้ไง <coughs> ฉันจะยังไงดี มันเหมือนกับว่า ในเรื่องของความรักของคุณมันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยเนาะ กับคนเก่าเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาแบบ จะเลิกกับคนเก่าคนเก่าก็เรียกร้องเอาเงินก้อนใหญ่ <laughs> แล้วคุณไม่มีจะให้หรือคุณจะต้องแบบปรนเปรอกับเขาเพื่อเรื่องเงินเรื่องทองอ่ะ มันเป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจของคุณหรือการที่คุณยังต้องพึ่งพาเรื่องของเงินเงินทองทองเขาอยู่มันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณ ยังไม่สามารถที่จะไปจากตรงนี้หรือระดับฐานะที่มันแตกต่างกันระหว่างคุณกับเขาจนทำให้คุณรู้สึกว่า มันอึดอัดแต่จริงๆฐานะเนี่ยแม่หมอมองว่ามันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ เน้นที่จิตใจดีกว่าไหมถ้าจิตใจเขาเป็นคนดีเป็นคนมีศีลมีธรรมแล้วก็เป็นคนขยันทำมาหากินอ่ะ วันนี้เขาจนพรุ่งนี้ยังไงเขาก็รวยได้ใช่ไหมคะ เลือกคนอ่ะไม่ต้องเลือกที่เงินแต่ให้เลือกที่ว่าเขาเป็นคนดีหรือเปล่าเขาขยันหรือเปล่านะคะอันนี้สำคัญนะ เรียนรู้และให้อภัยเคสบางคนแสดงว่าเคสบางคนน่า จะมีเกณฑ์คนเก่ากลับเข้ามาในความสัมพันธ์คนเก่าที่สร้างความทุกข์ระทมขมขื่นให้กับคุณหรือก่อนหน้านั้นไม่เคยเห็นค่าของคุณถ้าเขากลับมาในความสัมพันธ์แล้วเขามาแล้วดีกับคุณในรอบนี้รักคุณจริงๆเนี่ยคุณก็ คุณก็ตัดสินใจที่จะให้อภัยเขาได้ เข้าใจว่าความรัก การกลับมามันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่อย่างนั้น ถ้าไม่ใช่การอภัยให้เขา ก็เป็นการอภัยให้ตัวเอง บางคนโทษตัวเอง ไม่อภัยให้ตัวเอง แล้วไม่กล้าที่จะเริ่มชีวิตใหม่อ่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักคือปิดกั้นไปเลยเนี่ย บางทีอาจจะมีคนดีๆเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณ อาจจะเป็นคู่บุญของคุณก็ได้ เขาถึงบอกว่าบางครั้งคุณก็ต้องเลือกที่จะให้อภัยตัวคุณเองด้วย เพื่อที่คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณได้นะคะ อีกสักใบหนึ่งได้ปะ เขาบอกว่าในที่สุดแล้วอะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ที่เข้ามาหาคุณอะความรักครั้งนี้มันจะเป็นความรักที่เป็นโรแมนติกนะคะ เป็นความรักที่เติมเต็มตัวเดียวกับ หนึ่งถ้วยเลยนะคะ มันเป็นความรักที่เติมเต็มในหัวใจซึ่งกันและกัน ความรักที่จะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันทั้งนี้และทั้งนั้น หน้าไพ่ก็แนะนำคุณอย่างนี้ที่สุดแล้วคุณก็ต้องเป็นผู้พิจารณาตัดสินใจเองนะคะ แต่ถ้าอพยพย้ายจากไอ้ที่ที่มันไม่ค่อยดีได้ก็ย้ายไปเถอะค่ะ จะได้เริ่มชีวิตใหม่ของคุณได้เนาะ เอาเป็นว่า ที่สุดแล้วคุณก็เลือกตัดสินใจเลยค่ะ ในเดือนนี้แต่แม่หมอมองว่ามันเป็นเดือนที่คุณจะได้จบเคลียร์ล้างวิบากกรรมเก่า แล้วก็ได้เริ่มชีวิตครั้งใหม่ เริ่มรักใหม่ เริ่มงานใหม่ในสิ่งที่คุณเป็นผู้เลือกเอง แล้วเลือกถูกต้องด้วยนะคะ เลือกแล้วมันจะนำไปสู่ความสุข ความสมหวัง การประสบความสำเร็จในชีวิตได้ โอเคเนาะตามนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ